บทที่สี่สวรรค์ลวงตา พระอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปแล้ว ทิ้งไว้เพียงความมืดมิดที่กลืนกินผืนป่าอย่างรวดเร็ว แสงสว่างเดียวที่เหลืออยู่คือแสงจากกองไฟที่เราช่วยกันก่อขึ้น ตรงกลางลานหิน และแสงจากตะเกียงเจ้าพายุที่แขวนไว้หน้าเต็นท์ บรรยากาศตอนหัวค่ำที่น้ำตกแห่งนี้ พูดตามตรงครับว่ามันดี จนน่าหายใจ เสียงน้ำตกซัดสาดกระทบโขดหิน ดังสู้ซ่า กลบเสียงความเงียบของป่าไปจนหมด อากาศที่เคยอบอ้าวตอนกลางวัน เปลี่ยนเป็นเย็นสบายจนเกือบหนาว เอาชนแก้วหน่อยเว้ยพวกเรา ฉลองผู้พิชิตบ่องสโนดเบียง เสียงไอ้จอร์ดตะโกนนำชัย พร้อมกับยกกระป๋องเบียร์เย็นเจี๊ยบ ที่ยังพอมีความเย็นเหลืออยู่บ้างจากการแช่ในกระติกน้ำแข็งขึ้นมาชนกับพวกเรา เย่ ชน เสียงหัวเราะและรอยยิ้มเปื้อนหน้าพวกเราทุกคน ความเหนื่อยล้าจากการเดินเท้า สิบสอง กิโลเมตร หายไปปลิดทิ้ง เมื่อแอลกอฮอล์เริ่มไหลเข้าสู่กระแสเลือด ผม การ และจอร์ดนั่งดีดกีตาร์ร้องเพลงสตริงเก่าๆ เคล้าเสียงน้ำตก ส่วนสาวๆ อย่างพลอย ฝุ่น และน้ำก็นั่งปิ้งย่างบาร์บีคิว และหมูย่างที่เตรียมมา กลิ่นหอมของเนื้อย่างลอยฟุ้งไปทั่วบริเวณ หารู้ไม่ว่ากลิ่นอาหารและเสียงดนตรีรื่นเริงของเราในค่ำคืนนี้ มันกำลังไปกระตุ้น บางสิ่งบางอย่างที่ซ่อนตัวอยู่ในความมืดรอบทิศทาง คำเตือนของพรานไพรเรื่องของมึนเมา และคำเตือนของผู้ใหญ่บ้านเรื่องการเคารพสถานที่ถูกลืมเลือนไปจนหมด เราดื่มกินกันอย่างสนุกสนาน เหมือนกับว่าโลกนี้มีแค่พวกเราหกคน เวลาล่วงเลยไปจนถึงประมาณสองทุ่ม กองไฟเริ่มมอดลงเหลือเพียงฐานแรงระอุ ผมลุกไปเติมฟืนเพิ่ม จังหวะนั้นเอง พลอยก็สะกิดแขนฝุ่น ฝุ่น พาเราไปฉี่หน่อยสิ เราไม่กล้าไปคนเดียว พลอยพูดเสียงเบา อ้าว ไปหลังพุ่มไม้ตรงโน้นก็ได้ ใกล้ๆเอง ฝุ่นชี้มือไปที่แนวพุ่มไม้ทึบห่างจากวงกองไฟไปประมาณสิบเมตร ไปเป็นเพื่อนหน่อย นะ พลอยอ้อน ฝุ่นถอนหายใจยิ้มยิ้ม แล้วลุกขึ้นเดินกอดคอพาพลอยเดินหายเข้าไปในเงามืดหลังพุ่มไม้นั้น พวกผมผู้ชายก็นั่งคุยสัพเพเหระกันต่อ ไม่ได้สนใจอะไร ผ่านไปสักพัก ประมาณห้านาทีเห็นได้ เสียงฝีเท้าเดินย่ำใบไม้แห้งดัง กรอบ แกรบ กลับเข้ามา ฝุ่นเดินนำหน้าเข้ามาด้วยสีหน้าปกติ แต่พลอยที่เดินตามหลังมา เธอเดินก้มหน้า ไหล่ห่อท่าทางแปลกไปจากเดิมอย่างชัดเจน พลอยเดินกลับมานั่งที่เดิมข้างๆจอร์จแฟนของเธอ แต่สิ่งที่ผิดปกติคือ เธอเงียบ จากคนที่ร่าเริงหัวเราะเสียงดังที่สุดในกลุ่ม ร้องเพลงเก่งที่สุดตอนนี้ เธอนั่งนิ่งเหมือนรูปปั้น สายตาจับจ้องไปที่เปลวไฟในกองฟืน ตาไม่กระพริบ เป็นไรพลอย เงียบเชียว เสร็จธุระแล้วเหรอ จอร์จถามพลางยื่นน่องไก่ย่างให้ พลอยไม่ตอบ ไม่รับไก่ และไม่หันมองหน้าแฟนตัวเอง เธอเริ่มสั่น ตอนแรกผมคิดว่าเธอหนาว เพราะอากาศตอนกลางคืนที่นี่ลงต่ำมาก แถมมีความชื้นจากน้ำตก หนาวเหรอพลอย เอาเสื้อคลุมเราไหม น้ำถามด้วยความเป็นห่วงแล้วถอดเสื้อคลุมจะเอาไปคลุมไหล่ให้ จังหวะที่มือน้ำแตะโดนตัวพลอย น้ำก็สะดุ้งเฮือก รีบชักมือกลับทันที เฮ้ย ตัวเย็นเฉียบเลย น้ำร้องเสียงหลง พลอย พลอยเป็นอะไร เสียงของน้ำทำให้วงสนทนาเงียบกริบลงทันที พวกเราทุกคนหันมามองพลอยเป็นตาเดียว ตัวพลอยสั่นทะเมื่อมรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ เหมือนคนจับไข้หนาวสั่น ใบหน้าที่เคยมีเลือดฝาด ตอนนี้ซีดเผือดจนแทบจะกลายเป็นสีเทา ริมฝีปากที่เคยทาลิปสติกสีสด ตอนนี้คล้ำจนเกือบม่วง พลอย ได้ยินไหม เป็นอะไรวะ จอร์จเริ่มใจคอไม่ดี เขย่าตัวแฟนแรงๆ พลอยยังคงนั่งนิ่ง คอแข็ง ตาเบิกโพลงจ้องไปที่กองไฟ น้ำตาเริ่มเอ่อล้นออกมาจากเบ้าตา แล้วไหลอาบแก้มช้าๆ โดยที่ไม่มีเสียงสะอึกแม้แต่แอะเดียว บรรยากาศสนุกสนานเมื่อครู่ พังทลายลงในพริบตา ความกลัวเริ่มคืบคลานเข้ามาเกาะกุมจิตใจพวกเรา ฝุ่น เมื่อกี้ไปทำอะไรกันมา พลอยไปเจออะไรมาหรือเปล่า ผมหันไปถามฝุ่นเสียงเครียด ฝุ่นหน้าเสีย มะ ไม่รู้อภิการก็ไปฉี่ปกติ พลอยมันนั่งทำธุระฝุ่นก็ยืนรอ พอเสร็จมันก็เดินออกมาแล้วก็เป็นแบบนี้เลย ไม่ได้พูดอะไรกันสักคำ พลอย พลอยตั้งสติหน่อย จอตะโกนใส่หน้าพลอย พยายามตบแก้มเบาๆเรียกสติ แต่พลอยไม่มีปฏิกิริยาตอบโต้ เธอเหมือนตุ๊กตาที่วิญญาณหลุดออกจากร่างไปแล้ว เหลือทิ้งไว้แค่เปลือกนอกที่กำลังสั่นสะท้านด้วยความหวาดกลัวสุดขีด ผมมองอาการของพลอยแล้วใจคอไม่ดี ขนแขนลุกชันไปทั้งตัว สัญชาตญาณบอกผมว่า นี่ไม่ใช่ไข้ป่า ธรรมดา และไม่ใช่เมาแน่นอน อาการแบบนี้มันเหมือนคนโดนของหรือโดนผีทัก ผมตัดสินใจถอดสร้อยพระที่คอตัวเอง เป็นพระเครื่ององค์เก่าแก่ที่แม่ให้คุ้มครอง ขอขมานะพลอย ผมพนมมือไหว้ท่วมหัว อธิษฐานจิตขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง แล้วสวมสร้อยพระคล้องคอพลอยลงไป ทันทีที่สายสร้อยแตะสัมผัสผิวคอพลอย ร่างที่นั่งเกร็งแข็งทื่อ ก็กระตุกเฮือก เหมือนโดนไฟฟ้าช็อต พลอยหลับตาลงทันที แล้วคอพับอ่อนยวบยาบ หมดสติล้มพับไปในออมแขนของจอร์ด เฮ้ย พลอย พลอยเป็นอะไร จอร์ดตะโกนลั่น พวกเราช่วยกันประคองร่างพลอยให้นอนราบลงกับพื้น ผมจับชีพจรดู ยังเต้นอยู่ แต่เต้นเร็วและแรงมาก ตัวยังแข็งเย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็ง หลับไปแล้ว ผมบอกเพื่อนๆเสียงสั่น น่าจะเป็นไข้ หรือไม่ก็ช็อกอะไรสักอย่าง พวกเรามองหน้ากันเลิศรักทำอะไรไม่ถูก ความสนุกจบลงแค่นี้ พาพลอยเข้าเต็นท์เถอะ ให้มันนอนพัก การบอก จอร์ดอุ้มร่างสาวน้อยหายเข้าไปในเต็นท์ โดยมีฝุ่นกับน้ำตามเข้าไปดูแล ส่วนผมกับการนั่งเฝ้าหน้ากองไฟด้วยความรู้สึกที่อธิบายไม่ถูก ผมเงยหน้าขึ้นมองไปบนยอดไม้เหนือเต็นท์ ความมืดมิดครอบงำไปทั่วสารทิศ เสียงน้ำตกที่เคยฟังดูไพเราะ ตอนนี้กลับฟังดูน่ากลัวเหมือนเสียงคำรามของสัตว์ร้าย และที่สำคัญผมรู้สึกเหมือนเราไม่ได้อยู่กันแค่หกคน อีกต่อไปแล้ว เวลานี้เพิ่งจะสามทุ่ม ราตรีนรกเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น และอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้า แขกยามวิกฤตที่ไม่มีใครเชิญกำลังจะมาเยือน